โอเคฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนเอ้ยไม่ใช่สิ จะมา รีวิวเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ <coughs> อ่ะ นี่ครับให้กดไปตรงนี้ครับ อ่ะที่ผมแต้มไว้โอเคปั๊บ แล้วพิมพ์ ไอ ดี ตามผมเลยนะฮะ <coughs> แป๊บนึงนะ โอเคโอเคโอเค นี่ครับ ปึ๊บ เดิน ปึ๊บ นี่ครับ พิมพ์ตามผมไปเลย เซิร์ฟนี้ไม่ต้องสมัครนะครับ คือโคตรดีเลย นะครับก็มีมีแค่นี้อืม แล้วด้านบนนะจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะฮะ นะ เดี๋ยวผมใส่แล้วกัน อ่ะพอกดไปนะฮะ ก็จะได้ เซิร์ฟนี้มาครับ เซิร์ฟนี้ค่อนข้างสนุกนะ รู้สึกว่ามันยังสร้างไม่ครบนะครับ อ่ะตอนนี้ถ้ากระตุกก็ต้องขออภัยนะครับอืม โอเค เนี่ยครับมันยังสร้างไม่ครบเพิ่งมีหุ่นแค่สองตัวเองนะครับ ตัวแรกนะครับก็ อันก็จะเป็น วอลครับอืม คือแบบ พี วี พี อันนี้ก็จะไปการสร้างนะครับ นะ ไป ลองเล่นนะ พี พี พอเราเข้ามานะฮะ ปั๊บ ไปนะฮะก็จะเป็นนะฮะ ก็รอฮันนี่เวลาอยู่ด้านล่างเนี่ยสามสองเนี่ยครับหนึ่ง แล้วผมก็เล่นไม่เก่งด้วยนะครับ เพราะว่ามันกระตุกนะบางครั้งก็เดินเองแล้วผมก็ ตกนะครับอืม ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากครับ ผมไม่ชอบเลย ของ โอเคฮะ ก็สมมุติว่าท่านผู้ชมตายนะฮะ ปับ ปุ๊บมันก็จะในนี้นะครับ อ่ะบางคนก็ถามว่า พี่เราออกยังไง นะครับจะเล่นต่อยังไง ถ้าเราต่อนะครับให้เราตัวนี้ครับ ปั๊บมันก็จะให้เล่นต่อเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะ ถ้ากดนะฮะมันก็จะออกนะครับเนี่ยออกไปในจุดเกิดเหมือนเดิมเนี่ย นี่ครับ ออกมา จุดเกิดเหมือนเดิมนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ นะครับก็ เดี๋ยว ว่า ตัวลาไปก่อนนะ คือไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ มารีวิวเซิร์ฟเล่นๆนะครับ มันยังสร้างไม่เสร็จนะ ก็ต้องขออภัย นะครับ เล่นกันดูนะนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะต้องขอ ลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ